เฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เฮียของเราชื่อฟาร์มอะไรนะครับ
ทวีรัตน์ครับ
ทวีรัตน์ฟาร์ม
ควายงามเมืองนางรอง
อยู่ที่อำเภอนางรอง
อยู่ อำเภอนางรองบุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วของเราตัวนี้ชื่ออะไรครับ
บิ๊กบุรีรัมย์
นี่คือบิ๊กบุรีรัมย์
บิ๊กบุรีรัมย์ครับ
บิ๊กบุรีรัมย์เป็นลูกของ
เป็นลูกของบิ๊กอุทัย
บิ๊กอุทัย
แม่หงหยก
แม่นี่แม่ของหยก
อยู่คอกสีดำที่มุกดาหาร
อ๋อแม่เขาอยู่กับเสี่ยดำมุกดาหาร
ครับ ใช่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 
แล้วตอนนี้อายุเขาเท่าไหร่ครับ
2 ปีครึ่งครับ
2 ปีครึ่ง
2 ปีครึ่ง
2 ปี6 เดือน
อ่า
ความสูงเท่าไหร่ครับ
160ต้นต้น
160 ต้นๆเนาะ
อ่า
อันนี้เรามาร่วมงานรุ่นไหนครับเนี่ย
นี่ ฟันแท้หนึ่งคู่ครับ
ฟันแท้หนึ่งคู่เนาะ โอ้ความโดดเด่นครับเฮีย
เออ ต้องดูรอบๆครับผมว่า
อ๋อ
smooth
ความ smooth ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็เนื้อหนังพอดีแม่หงหยกเนี่ยเขาเป็นสายเพชรอุดรด้วย
อ๋อสายเพชรอุดร
แล้วมาใส่อุทัยแล้ว
บวกกับอุทัย
ได้ยาวได้โครงสร้างได้เนื้อได้อัตลักษณ์ ได้เขา
โอเคครับเดี๋ยวขอ
ครับ
ออกมาข้างนอกนิดนึงครับจะได้ชมความหล่อให้แบบเต็มเต็มเต็ม
อ่า
นะครับ
เอา
หน้านี่คือแบบหล่อเลยเนาะ
ครับหล่อมาก
หน้าคือหล่อมากเลยครับ หน้านี่หล่อมากเลย อัตลักษณ์ควายไทยก็ชัดเจนเนาะ
ครบฮะ
ครบเลย นะครับ
แข้งขา
โอ้
สมดุล
แข้งขา
ครับมีดีอยู่ด้านท้าย
โอ้แล้วก็มีด้านท้ายนะครับ
ยาวฮะตัวนี้ยาวแล้วก็
ตัวยาวลำตัวยาวเนาะ
ครับ ท้ายแล้วก็หาง หาง
หางยาวใช่ไหม
หางม้าเลย
โอ้เพราะว่าเขามีสายเพชรอุดรเนาะเพชรอุดรนี่ก็คือแบบหางยาวๆ
ใช่ใช่ ครับ
แล้วก็ดก ไข่สวยครับไข่ตรง เสมอ แล้วก็ท้ายเต็มมากเนาะ
ครับครับครับ
ท้ายใหญ่แล้วตอนนี้เราไปร่วมกี่สนามแล้วครับเนี่ย
โอ้ก็ตั้งแต่เขา ปี6 ปี 7 เดือนนะครับก็มีตกรอบสนามแรก นอกจากนั้นมาก็เข้ารอบหมดได้ที่ดีๆหมดนะครับ
อืม อ๋อ
สนามที่แล้วที่ อุบลก็ได้แชมป์มาแล้ว
ได้แชมป์ที่อุบลอ๋อนี่แชมป์อุบล
ได้แชมป์ใช่ แชมป์แล้ว
ล่าสุดนี้นะครับ
ครับใช่
อืมแล้วตอนนี้เราเปิดรับผสมไหมครับเฮีย
เปิดแล้วฮะเปิดแล้ว
เปิด
ครับก็
อัตราเรายังไงครับ
5,000 บาท
5,000 บาท
แล้วก็ มีค่าหมอด้วย500
ตรวจเลือดใช่ไหมครับ
ตัวเลือดค่าตัวเลือด
หมอตรวจเลือดเนี่ย
ใช่500 บาท
500แล้วก็ค่าผสม5,000
5,000แต่ยังไม่รับฝากเพราะว่า ยังไม่ได้ทำไว้สักพักหนึ่งสักพักหนึ่ง
อ๋อ อ๋อตอนนี้ยังไม่มีโครงการรับฝาก
ใช่
ต้องรอ
<laughs> ลองรอ
รอความพร้อมอีกหน่อยนึงเนาะ
ครับอีกหน่อยหนึ่ง
มีแต่แบบมีไปกลับตอนนี้
น้ำเชื้อมีน้ำเชื้อมี มีไปกลับแล้วก็น้ำเชื้อ
แล้ว น้ำเชื้อนี่ยังไงครับขาย
ครับ ก็5,000 บาท12 หลอด
12 หลอด5,000 บาท
ใช่ใช่
อันนี้คือน้ำเชื้อ
ครับครับ
ตอนนี้ผลงานเขาเริ่มออกมายังครับ
ผลงาน ผลงานเขา9 เดือนแล้ว
ทายาท ตอนนี้อยู่ในท้องอยู่
อยู่ในท้อง9 เดือนนี่กำลังตามอยู่
รอ
ไปอยู่กาญจนบุรีครับ
อ๋อ
ยังไงเดี๋ยวบางทีต้องวิ่งไปดู <laughs> ครับ
ครับผม โอเคขอเบอร์โทรเฮียหน่อยครับ
ครับผม ชื่อวัดนะฮะ
เฮียวัดเนาะ
ใช่ฮะ 081
เฮียวัดอำเภอนางรอง 081ครับ
878
878
2654
2654
ครับยังไงก็ไปชมไปอะไรกัน ก็แลกเปลี่ยนความรู้กันก็เชิญได้นะ
โอเคครับฝากพี่น้องมีโอกาสก็ผ่านไปเยี่ยม
ครับครับ ฝาก ครับ
เฮียวัดได้ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ
ครับ ใช่ฮะ
ครับขอบพระคุณมากครับเฮียครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
ครับผม
พี่ของเรามาจากไหนครับ
มาจากโคราชครับผม
โคราช
เนินไทยครับ
ฟาร์มอะไรครับฟาร์ม
ฟาร์มชนะชนฟาร์ม
ชนะชนฟาร์ม
ครับผม
โอ้โหตัวนี้ใหญ่มากพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเจ้าสายฟ้าครับ
เจ้าสายฟ้า
ครับผมเป็น
สายฟ้านี่เป็นลูกของ
ลูกของพ่อแก้วฟ้าครับแก้วฟ้าพญาควายเผือก
พ่อแก้วฟ้าพญาควายเผือกแม่ขุมทอง
แม่ขุมทองครับ ครับผมขุมทอง
แม่อยู่ที่ไหนพี่
น่าจะอยู่อุทัย
อ๋อเป็นควายอุทัยเนาะ
อุทัยหรือชลบุรีผมก็จำไม่ได้
อายุครับตอนนี้
น่าจะ3 ปีครับ
3 ปี
3 ปีเสร็จ
รุ่นไหนครับเนี่ยประกวด
ไม่ได้ประกวดเอามาโชว์ครับ
เอามาโชว์เหรอ
ครับผม
โหพี่ใหญ่มาก
ฟันน่าจะฟันแท้2 คู่
ฟันแท้2 คู่
ครับ
อายุ3 ปี
เอ้ยไม่ใช่ เกินแล้วแหละฟันแท้3แล้ว
3 คู่แล้วอ๋อเรามาโชว์เนาะ
3 คู่ขึ้นไป ครับผม
แล้วตอนนี้ความสูงเท่าไหร่ครับ
น่าจะ160 กว่าครับ
แต่มันใหญ่มากนะเดี๋ยวผมขอดู หน้าครับหน้าคือใหญ่มากครับ
สูงครับ
หน้าใหญ่ โอ้สูงมากนะ สูงใหญ่
เหมือนไหมครับ
อ๋อสูงใหญ่แห้งครับ เดี๋ยวดูข้างๆนะครับ นี่ครับ พี่ ผมว่ามันสูงมากเลยนะ
ครับ
นี่ครับผมยืน พี่ลองยืนเทียบหน่อยครับ พี่สูงเท่าไหร่นะ
ผม177ครับ
177ป๊อด นี่ครับพี่น้องครับ แล้วพี่ตอนนี้เรารับผสมยังไงครับ
ตอนนี้ขายน้ำเชื้อ ชุดละ 3,000 ครับ12 หลอด หลอดละ300
13 หลอด
12 ครับ
12 หลอดเนาะ
ครับผม
ชุดละ 3,000
ครับ
เราได้รับผสมจริงไหมพี่
รับผสมจริง น่าจะเริ่มรับแล้วครับเพราะว่าเมื่อกี้กักตัวรอรีดน้ำเชื้อตอนนี้น่าจะรับผสมจริง
ตอนนี้เริ่มรับแล้ว
ครับผมเริ่มรับ
แล้วคิดยังไงครับค่าผสม
ค่าผสมจริงผมก็ยังไม่รู้ <laughs> เจ้าของควายไม่อยู่
อ๋อ อ๋อเราก็เป็นทีมงานเนาะ
ครับ เป็นทีมงานครับผม
ทีมงานเดียวกันครับ โอ้แต่ว่าตัวใหญ่มากครับใหญ่ๆตัวนี้ พี่ขอเบอร์โทรหน่อยครับ
เบอร์โทรตามนั้นเลยครับผม
เบอร์โทรเนาะ
ตามป้ายเลยครับที่ไปถ่ายป้ายเลยก็ได้
โอเคนะครับเบอร์โทร โอเคขอบคุณมากนะพี่นะครับสวัสดีครับ พี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ของเข้ามาจากฟาร์มไหนครับ
มาจากคอกสอเพชรประเสริฐควายงามครับจากเมืองอุดร
สอเพชรประเสริฐควายงาม
ครับจากเมืองอุดรครับ
อยู่บ้านไหนพี่
อยู่บ้านขมินครับตำบลกุสะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ
อ๋อป่านนี้เฮามาครับควายเฮาที่ชื่อว่า
เจ้าเพชรแชมป์
เจ้าเพชรแชมป์
ครับ
นี่คือเพชรแชมป์เพชรแชมป์เนี่ยเป็นลูกของผู้ใดพี่
เจ้าเพชรแชมป์เป็นลูกของพ่อเก้าเจริญครับ
พ่อนี่คือเก่าเจริญ
ครับแม่นะคือ แม่เพชรชมพู่แม่เพชรชมพู่ เป็นลูกของพ่อขวัญเพชร บวกกับแม่ใบเตยของอาจารย์พรชัยหรือดรแท่นนะครับ
อ๋อ ก็คือ แม่เพิ่นแม่นบ่ครับ
ครับถูกต้องครับ
พ่อนี่คือเก่าเจริญ
ครับถูกต้องครับ
ส่วนว่าแม่นี่คือแม่เพชรชมพู่
ถูกครับ
เพิ่นเป็นสายใดก่อนพี่
แม่เพชรชมพู่เป็นลูกระหว่าง พ่อขวัญเพชร
พ่อขวัญเพชร
กับแม่ใบเตย
กับแม่ใบเตย
ของ ดรแท่นครับ
ของดอกเตอร์แท่นเนาะ
ครับครับ
อ๋อแล้วตอนนี้เพชรแชมป์เนี่ยเพิ่นอายุเท่าไหร่ครับ
3 ปี 7 เดือนครับ
3 ปี 7 เดือน
ครับ
3 ปี 7 เดือนเข้ามาเมื่อนี้มาประกวดเนาะ
ครับมาหนึ่ง
รุ่นใดพี่
ลุ่มฟันแท้สองคูครับ
ฟันแท้สองคู่
พลอยผู้ดำครับ
ควายผู้เพศดำเนาะ
ผ้าเพชรดำครับ
มานี่ตอนนี้ความสูงมันเท่าไหร่พี่
<laughs> ก็ประมาณ170เนี่ยครับ
170
ครับครับ
โอ้บานพี่ผมขอชม ความสูงความรอเพิ่นนะครับ ขออภัยพี่น้องเด้อครับพอดี ไม่ผม แบตเบิดไปตัวหนึ่งครับก็เลยเสียงอาจสิ บ่ได้ชัดเจนแห้ง นะครับเพิ่นกำลังลุก อ๋อครับนี่คือที่เด็ดอีกตัวหนึ่งเลยครับพอพันธุ์ เป็นลูกเก่าเจริญเนาะ
ครับ
หน้ารอเขาเปิดแห้งครับเขาเปิดสวย เขากลางเขาสวยแห้งครับพี่น้อง นี่ครับหน้าตาหน้าเขา เขางามแห้งครับแม่ เขากลางนะครับกลางเปิด บานนี่สูงใหญ่
ข้างเนาะมันเนี่ยมันพันมาแต่ข้างเนาะ
อ๋อครับพี่น้องเบิ่งครับ ใหญ่แห้งใหญ่แห้งครับ170บ่พี่
ประมาณนะครับ
ประมาณเนาะ170บวกครับพี่น้อง เป็นควายเห็นโล่งโตแห้งครับใหญ่ยาว เนื้อหนังดีเนาะแม่เนาะ ได้ทั้งใหญ่ครับทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งสูง หน้ารอเขาเปิด เดี๋ยวชมถ่ายครับ นี่ครับถ่ายใหญ่ถ่ายงามครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง งามแห้งงามอีหลีตัวนี้ ใช่ก็แม่
เขามีแต่มาไกล
<laughs> ครับพี่บานี สำหรับของเฮานี่ ตอนนี้เฮาได้เปิดรับผสมบ่ครับ
ครับผสมจริงไปครับ 5,000 ครับ
ผสมจริงไปกับ 5,000 บาท
ครับ นี่น้ำเชื่อครับน้ำเชื่อหลอดละ500ครับ ชุดหนึ่ง12หลอด 5,000 ครับ
หนึ่งชุดนี่มี12หลอด
ครับ
ในราคา 5,000 บาท
5,000 ครับ
บาทนี้คันไปกลับนี่ก็คือ
5,000 ครับ
5,000
ครับ
จักเทื่อพี่
3เทื่อครับ
ประกันให้3เทื่อเลย
ครับ
โอ้ ตอนนี้เฮาเริ่มผสมไปหลายแล้วพี่
ก็ น่าจะ40กว่าตัวแล้วครับ
40กว่าตัวแล้ว
ครับ
ถ้าญาติเพิ่นเริ่มเห็นไปพี่
เริ่มเห็นนะครับแต่ตอนนี้ก็เห็นออกมา ที่เห็นโชว์กันอยู่มีอยู่วันออกมาเห็นแล้ว2ตัวแล้วเป็นตัวเมียทั้งสองครับ
ตัวเมียทั้งสองเลย
<laughs> ครับ
โอ้ยครับพี่น้อง
คอกเจ้าของก็น่าจะเป็นวันเดือนบ่เกินกันยาครับ
เป็น
ถ้าคอกเจ้าของครับ
ไอ้ลูกเพิ่นเป็นไงพี่ออกมา
คอก กะแข้งขายาวครับ
ลูก แข้งขายาวเนาะ
ครับแข้งขายาวดีครับเจ้าของก็จะล่อไปเบิ่งตัวจริงอยู่ครับมีอยู่ขอนแก่นกับอยู่ของอยู่อุดรนะครับที่ว่าเห็นว่าเป็นตัวเมียออกมานะครับ
ของเขานี่อยู่อำเภอเมืองอุดรบ่ครับ
ครับ ตำบลกุสะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ
โอ้ครับผมโอ้ใหญ่แห้งพี่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่แล้วก็งามหล่อเนื้อหนังดีแห้ง
ขอบคุณครับ
พี่ขอเบอร์โทรนะพี่
ติดต่อ090
090
585
585
1571
1571
กับ085
085
147
147
8998
8998
ครับ
อันนี้คือ พี่หยังครับชื่อว่า
ผมซื้อหมายครับ
พี่หมายเนาะ
ครับ
ครับพ่อเสิร์ชมา
หรือ ครับพอประเสริฐพอเสริฐครับครับ
ครับ พ่อประเสริฐครับ โอ้ยถ้าพี่น้องอยากไปผสมเนี่ยคือให้โทรหาเนาะ
ครับให้โทรมาคุยรายละเอียดกันก่อนครับ
อ๋อ
ให้ยังไงก็โทรมาคุยรายละเอียดว่าจะผสมยังไง เพราะมันมีรายละเอียดที่ว่า บางคนก็จับสัตว์บ่เป็นเฮ็ดจังใดเนี่ยครับ
ครับ
จับสัตว์บ่แน่นอนเพิ่นก็อยากคุยรายละเอียดว่า จะมาก่อนได้บ่หรือจังไดอะถ้าจะฝากต่อเนื่องจังซี่ก็ บ่อยากให้ฝากโดนครับเพราะเป็นหน้าฝนนำครับบ่อยาก
อ๋อ
ก็คือว่าควายเพิ่นก็มันมีราคาค่อนข้างมีราคา
ครับ
เฮาบ่เห็นแก่เงินที่ว่าจะเอาอย่างเดียวนะครับเฮาต้องรับผิดชอบเพิ่นนำเฮาถึงคุยรายละเอียดกันก่อน
อืม ครับ
ฝากไว้นิดหน่อยได้ครับครับ
อ๋อก็คือก็จังโทรมาคุยกัน
ครับ คุยกันดีกว่ามันจะง่ายกว่ารายละเอียดราคาแล้วก็เอามาจังใดจังใดแล้วก็อะไรจังซี่นะครับ
อืม
มันจะดีกว่าครับคุยกันก่อน
ครับผม
โทรมาคุยกันก่อน
ครับ โอ้งาม ครับพี่ขอบคุณหลายๆ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
แต่ดูจาก
เสี่ยย่งสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เสี่ยย่งมื้อนี้เฮาเอาเจ้าเงินดีมากครับ
เอาเงินดีมาก
เงินดี
แต่ว่าควายมา นำ
หน้าอก
มาร่วมงานนำ
ตรง 3 ตัวครับ
ครับครับผม
ตรงเสือ
เงินดีตอนนี้เฮา
หมายเลข
อายุเพิ่นเท่าไหร่ครับ
เงินดีตอนนี้อายุ 4 ปี 6 เดือน
แต่ถ้ามองถึงความ
ครับผมอายุ 4 ปี 6 เดือน แต่ว่าน้ำหนักเพิ่นก็ตัน 5แต่ว่าความสูงเพิ่นก็ 173
173
แนวหาง
แมนครับ
นะครับแนวหางเขาเรียกว่าหาง
มื้อนี้เฮามาประกวดบ่ครับ
มื้อนี้ ลงในรุ่นฟันแท้3คู่
ฟันแท้3คู่
ครับผมลงประกวดฟันแท้3คู่ครับ
สูงเท่าไหร่
สูง 173 ครับ
173แล้ว
ครับผม
อายุครับ
อายุ 4 ปี 6 เดือน
ความงาม
4 ปี
ในเรื่องของ
ครับ
ความเป็นตัวเมียเนี่ยก็
แต่ว่าตอนนี้เฮาได้เริ่มผสมบ่ครับ
เริ่มรับผสมกับหลังจากงานนี้แล้วเริ่มรับผสมในราคา 5,000
5,000 บาท
ครับผมให้2ครั้ง ครั้งแรกกับครั้งที่2ครับ
รับประกัน2เทื่อ
การรับประกัน2เทื่อก็ว่าได้ครับ
ครับผมว่า
ขาไม่มี
โตเมียบ่มีปัญหา
ก็แมนครับก็คือผ่านครับครับแต่ถ้ามีงานประกวดก็ขอ 10 วันถึง 15 วัน ขอเบรกไว้ก่อน
ตัวที่ได้ที่
ไม่ก่อนงานประกวดนะครับ
4ครับหมายเลข4
ครับตอนนี้เขาก็ยังเอาไปห้องไปร่วมงาน
ได้ร่วมงานได้ครับ
พี่น้องเขาได้เห็น
แมนครับแมนครับกลับมาร่วมงานร่วมกิจกรรมน้ำเพิ่นครับงานประกวดครับผม
พี่น้องเขาได้
แมนครับ
บวกแม่อุทัยนะครับ
น้ำเชื่อนี่ก็ในงานคือมือนี้ก็ชุดละ 5,000 12 หลอด แต่ว่าผมมีแถม 3 หลอดเป็น 15 แล้วก็มีแถมเสื้ออีก1ตัว
ชัดเจน
ครับผม
ขันมาหยุดตามงานเลยเนาะ
มางานเนี่ยครับ
ให้ละมารับตามงานเนี่ย
ครับผม
ก็คือเขาที่แถมอีก3หลอด
แมนครับ
เป็น
15 หลอด
15 หลอด
ครับผม
ก็สิให้เสื้ออีกตัว
แถมเสื้ออีกตัวหนึ่งครับครับผม
แถมเสื้อ
ครับผม
เสื้อนี่เนาะที่ใส่
ครับผมเสื้อเจ้าเงินเดือนเลยล่ะครับ ครับ
รองชนะเลิศอันดับ
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรฟาร์มกับยิ่งยงฟาร์มนะครับเนาะกับเบอร์โทร 090
090
801
801
3242
32
ครับผมยิ่งยงฟาร์มครับผม
ฟาร์มอยู่
อยู่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับฝากติดตามเจ้าเงินดีน้ำครับผม
ทุกท่านด้วยนะครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
ครับผม
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
พี่ขอสอบถามนะครับเขาชื่ออะไรพี่เนี่ย
เพิ่มโชคครับ
เพิ่มโชค เพิ่มโชคนี่เป็นลูกของ
เพิ่มโชคเป็นลูกของช้างอุทัยครับ
ช้างอุทัยเนาะอายุเท่าไหร่แล้วพี่
เจ๊อายุเท่าไหร่นะครับ
อายุ 5 ปีแล้ว
อายุ5 ปีนะครับ
ค่ะ5 ปี 4 ปี 4 ปีกว่าเกือบ
4 ปีจะเข้า5 ปี
ใช่ค่ะ
ความสูงเท่าไหร่ครับเจ๊
ความสูงเหรอตอนนั้นเราวัดเท่าไหร่พี่เล็ก ไม่ได้วัดมาเป็นปีแล้วร้อย ตั้งแต่หยุดประกวด 175ตอนประกวด175
ประกวด175
ใช่ค่ะ
โอ้โห
อันนี้หยุดประกวดมา2 ปีกว่าแล้ว คุ้มฝูงทำพ่อพันธุ์อย่างเดียวกับรับฝากผสม
แล้ว การผสมคิดยังไงครับอัตรา
การผสมเหรอคะ ถ้าเกิด คนอยู่ใกล้ก็คือไปกลับอย่างเงี้ยครั้งละ5,000รับประกันจนติด
ครับ ไปกลับ
ไปกลับ 5,000ประกันติดก็คือหมายถึงครั้งแรก
5,000รับประกันติด
คุณผสมเสร็จคุณก็เอากลับไปแล้วก็รอผ่านรอบ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดมาเป็นสัตว์ก็ปล่อย แต่ถ้าไม่เป็นสัตว์เอากลับมาซ้ำได้
โอเคครับ
ใช่ แต่ถ้าฝากก็เดือนละ10,000เพราะเราก็มีค่าจัดการดูแล กินทุกอย่างเหมือนกับควายเราอะ
เดือนละ10,000 บาท
เดือนละ10,000ก็คือตรวจท้องส่งให้
อันนี้คือรวมตรวจท้องเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
10,000
ตรวจท้องแต่ฉีดยาบำรุงอะไรไม่รวม
รวมผสมไหมครับเนี่ย
ก็รวมผสมเลยค่ะ เดือนละ10,000
อ๋อ
ก็คือถ้าควายสมบูรณ์มาก็เต็มที่เดือนกว่าก็ติดละ
ก็ติดละ
ใช่ก็ประมาณ
ในราคา 10,000ไหม
หนึ่งก็คือเดือนละ10,000
เดือนละ 10,000
ถ้าควายอยู่2 เดือนก็คือ20,000
อืม
ค่ะ
โอเคก็คือราคาถ้าเอามาอยู่กับเราเนาะเอา
ใช่ค่ะ เพราะเราก็เลี้ยงดูแลใช่โครงการรับฝากผสมเหมือนควายเราเลยเผลอๆเดือนละ10,000ไม่คุ้มหรอกกินทุกอย่าง
มารับฝากโครงการ ดูแลให้เหมือนควาย ที่ฟาร์มเลย <laughs>
ควายกินหญ้าแพงโกล่าฟางแล้วก็มีแบบว่าบางตัวก็ต้องเสริมอาหารหน่อยใช่ไหมล่ะ
โอเคครับแล้วก็
อ๋อ
ฟาร์มของเราอยู่ที่ไหนนะครับเจ๊
บึงสามพันค่ะ
อำเภอบึงสามพัน
ค่ะจังหวัดเพชรบูรณ์
จังหวัด เพชรบูรณ์โอเคเบอร์โทรครับ
ค่ะ 089
089
018
018
8200ใช่ค่ะ
8200
เป็นเบอร์โทรพี่น็อตติดต่อพี่น็อตโดยตรงก็คือถ้าจะเอาไปฝากประจำต้องแจ้งก่อนเราจะได้เคลียร์คอก
พี่น็อต
เพราะตอนเนี้ยควายเต็มคอกแล้วฝากไว้
อืม
ก็ประมาณเดือนกว่าหนูก็ทยอยส่งคืน เพราะว่าเป็นสัตว์หมด
ตรวจท้องใช่ไหม
ใช่ตรวจท้องก็คือติดหมดอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งถ้าจับสัตว์มาชัวร์ยิ่งดีไม่ต้องมาฝากนาน
อ๋อก็คือเอามาแล้วก็อาจจะวันสองวันแบบนี้ก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ ก็คือจับสัตว์มาเลยยิ่งดี
อืม
ค่ะ ถ้าอยู่ใกล้ก็คือมาผสมเสร็จแล้วก็กลับได้เลย
ครับผม
ค่ะ
โอเคอันนี้คือเจ้าเพิ่มโชคเนาะ
ค่ะได้ค่ะสนใจก็โทรเจ้าเพิ่มโชคค่ะ
เพิ่มโชคครับโอเคขอบคุณมากครับเจ๊
ค่ะวันนี้มาโชว์พ่อพันธุ์ค่ะ
ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ